ไร่ภูหลวงเนาะนะฮะ
กระโดดมากระโดดมานี่ยังไม่ถึง
เติมเรื่อยๆนะ
อ่ะไปอยู่ต่อในช่องแม่บุญถินนะ
ได้เรื่อยๆนะ
ยังไม่ถึงสองร้อยนะคะ
ครับ
มาเด้อมาเด้อเอฟ
ไปโดด <laughs> ไปโดดพูดผิด
ซี
กระโดดไปอยู่กับแม่บุญถินกกอกต่อนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะมาเด้
ตอนนี้ได้กี่ไลค์แล้วแม่บุญถิน
อ หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดอ่ะไปดันแม่บุญถินให้ได้สองร้อยไลค์ละกันนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือขอลงไลค์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะแอดประ
แต่งหน้าไป
สวัสดี
ดิษฐ์สวัสดี
ร่วมงาน
ครับ
โอเค
เช่นกัน
นะคะ
ได้พันห้า
ค่ะ
ไป
ไม่
สีเหลืองสู้สู้
แย่ไม่
สีเหลือง
รักไม่ถึง
เหลืองโอเค
สีเหลืองสู้สู้
ว่างๆช่วยดูโฆษณาให้
เยอะ
ไม่เหลืองก็ดีใจ
เยอะ เยอะ
ด้วย
แล้ว
เยอะ
นะครับ
เออนั่นแหละมันเช็ดออก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เลย
ภูหลวง
สู้สู้สีเหลืองสู้สู้อยู่แล้ว เพราะว่ามี
กำลังใจ
ค่ะ มีคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีเหลือง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคำทักทายค่ะ มาเด้อมาเด้อ
โอ้
เติมไลค์ให้กำลังใจนะ
มีคนดูป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็ดร้อยกว่าแล้ว ลงเมื่อเช้านี้
สองสี่สอง
เอฟ ซี คุณเสือ มา ช่วยกดไลค์ให้แม่บุญถิ่นเยอะๆนะ มาค่ะเดี๋ยว
อยู่อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมานะคะขอบคุณเช่นกันค่ะแอนประวิทย์สวัสดีค่ะคุณไก่จ๋า คุณไก่จ๋า เช่นกันค่ะ
ลืมพักเพื่อนก่อน
ช่วยกันนะคะเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ
ไป ขึ้นรถ
เดี๋ยวก็คืนเราเติมระยิบระยับใส่นะ
ลืมอะไรไหมนี่
ไก่จ๋า
ลืมอย่างว่าขอเสียขอไปเก็บก่อนเด้อ
ยายแดงสวัสดีนะคะเนาะ
เดี๋ยวเราเติมกลางคืนเรามาเติมระยิบระยับใส่
มีของเด้อ
ค่ะ
เอาในฝาค่อย
กำลังแต่งหน้าหนูนากำลังแต่งหน้านะคะเนาะ
เอาหนูนาฝาค่อยไปใส่
หนูนากำลังแต่งหน้านะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณไก่จ๋านะคะสวัสดีค่ะ
เออนี่ไงเห็นแล้ว
สวยนะคะ
ฝาหลอด
เธอนะคะขอบคุณค่ะคุณไก่จ๋าขอบคุณค่ะ
จ๋าสวยมาก ค่ะ
ถ้ามันไม่มีฝา
ค่ะ
อ๋อรถน้องเสียมาจอดนั่นพี่ว่ารถใคร
เติมไลค์ให้กำลังใจนะคะก่อนที่จะไปภูหลวงเนาะถ้าแต่งตัวสวยค่ะแอนสวยแล้วนะคะ
ทุกท่านจ๋านะคะเข้ามาคนไหนยังไม่กดไลค์กดติดตามมากดด้วยนะคะ
เข้มแล้ว
เดี๋ยวเอาของเอาของไปเก็บก่อน
แต่งตัวแล้วสวยกันทุกคนนะคะ
ที่ก็อยากจะส่งหนูน้องแอน พี่สาวก็อยู่บ้าน พี่สาวก็ เออ
อ่ะใช่นี่จะเปิดครั้งนี้ตัด
เออสวยนะคะอ่ะ
สวยแล้วเหมือนลูกสาวแล้ว
สวยลูก
หน้าเด็กเด็ก
หน้าสวยหน้าสวยน้องเฟิร์น
ช่างแต่งให้ลูกค้าแล้วอย่า
หน้าสวยกว่าน้องเฟิร์นอีก
จ้า
ลืมแต่งให้ตัวเองด้วยน้อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูนาเห็นไหม
กอนะฮะ
เอฟ ซีบอกนะ
ยายสมอนอยู่สีอะไรยายสมอนยังไม่จับครับผมนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะจับลงสีที่ยังไม่ครบคนนะครับผมนะครับ
น้ำใสค่ะ นาทีหนึ่งไลค์ทั้งวันครับสองร้อยไลค์
หน้าสวย
ขอบคุณค่ะ
พี่เสืออยู่สีเหลืองนะทุกคนนะอยู่สีเดียวกับลุงนะฮะก็จะมีพี่แอนด้วยนะครับ มีช่างโพมีแม่มาต่อย
เดี๋ยวรอด้วย
น้องก้าวน้องป้อนนะฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอด้วย
ขอไปทำงานก่อนนะทุกท่านอ่ะขอบคุณคุณแม่สงบครับ
เสร็จแล้วรอนี้รอนี้ป้าดแอนก็สวยแต่แอนสวยมากเลยอะถ้าถ้ามีกิฟเอ้ยถ้ามีที่ปัดแก้มสีชมพูนะ
อืม อืม
จะสวยมากๆเลยอะ
เอาดอกทองอะไรสีเหลืองมาปัดแก้มให้พี่แอน
นี่พี่สีชมพู
ที่ปัดแก้มเขาอะ
เอาดอกทองอะไรมาปัดสีเหลืองดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบัตรอ่ะ
เออปัดเอาเอาไปเอามาให้หน่อยเดี๋ยวพี่ปัดให้เพราะว่ามันต้องปัดแบบว่าให้
สวยแล้ว
เอาอยู่สีเหลืองก็ต้องปัดสีเหลือง
ไม่ได้
สวยแล้ว
ปัดเอาสีอื่นปัดด้วย
แอนหอมไม่รู้ใส่อะไร
เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เด้อค่ะเด้อ
สวยแล้วสวยมากเลย
ค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรุ่นเราใส่เสื้อสีอะไรหนูนะคะแม่
คุณแม่สงบบอกว่าช่างแต่งหน้าอย่าลืมแต่งให้ตัวเองด้วย
ค่ะ
ยังไม่ว่า
เดี๋ยวรุณาจะรอรับออเดอร์ค่ะ
หนูนาจะรอแล้ว
รอรับออเดอร์
อ่า
อ๋อ
เรื่องไปเสิร์ฟ ให้แม่ถินมาเอาไปเสิร์ฟ
อะไรนะมะขามเหรอ
อุ้ย
น้ำเหรอ อ๋อออเดอร์น้ำ
ว่า
จะส่ง
ว่าไปกลางคืน
หนูน่าจะไป
ใช่ไหม
ไว้อ่าไว้นี่คุณ
ของแอนแล้วก็เสือนะคะมีเยอะ
อุ้ยนี่แหละปัดแก้มสีเดียวกับลิปเลยสวย
หอมอยู่สีกับหนูนานะคะ
ฮะ
พี่หอมอยู่สีกับหนูนาเนาะ
จ้ะ
ไม่ทีนไป
อุ้ยนี่แหละสีนี่แหละสวย
แอนจะไปประกวดหรือไงไปแจกแจกแดกก็
อ่ะเสร็จยัง
ที่ตรงลาง
เหลืออะไรอีกพี่แอนไป
นี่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 แป๊บหนึ่ง
สวยเลิศประเสริฐเลยนะคะ กำลังปัดหน้า
อุ้ยสวยเลย
น้องหนอมกินข้าวแล้วยังครับ
นี่โครงหน้าก็สวยมาก เขาเป็นคนที่โครงหน้าสวยมาก
มีโหนก
อืม โครงหน้าเขาสวยมากๆเลยอ่ะ
งามเทพอาจารย์ว่ะ พี่ดารินาสวัสดีค่ะ
สวยมากๆนะแอนโครงหน้าสวยนะ
โอ้ยขอบคุณมากยอดไลค์หนึ่งพันแล้วน่ารักประตู
อืม
หนึ่งพันแล้ว โอ้ยดูส่อง แอนเสือส่องขนาดนั้นเลย
สวยนะ